เอาหมูดูค่ะ
เอาอูยูมาอูยูเอาอูยูมาให้แม่ อ่าคือถูกต้องครับ เอ่อแพร คำว่าแพร เออขอบคุณครับ เอาคำว่าเช็ค เช็ค เช็ค เช็คแปลว่าหนังสือถูกต้องครับ หาคำว่าโมจาให้แม่ครับ
모자
ครับผม
여기 말
โมจาขอบคุณครับ
어 여기 말 이거 아이고
โมจาแปลว่าหมวก แล้วก็หาคำว่าพี่แฮงกี้ครับ
이게 비행기
เอามาหยิบมาให้แม่ครับ พี่แฮงกี้แปลว่าเครื่องบิน เอามาให้แม่
여기 여기
ไม่ต้องโยนครับ ไม่ต้องโยนแม่อันนี้ไม่ได้ หาคำว่า หาคำว่าโคชู โคชู เอามาให้แม่เลยครับ เอามา ขอบคุณครับ แปลว่าพริก หาคำว่าชียากให้แม่ชียาก ชียาก
엄마
ครับ เอามาครับ เก่งมากครับ ชียากแปลว่ายาสีฟัน หาคำว่าคิชา ขอบคุณครับ คิชาแปลว่ารถไฟ หาคำว่าบอซอส ขอบคุณครับ หาคำว่าโทมัโตให้แม่ ว้าว ขอบคุณครับ หาคำว่าซูบา ขอบคุณครับ ซูบาเก่งมาก หาคำว่าโคง โคง <laughs> เก่งมากครับ เอามาให้แม่ครับ หาคำว่าขอบ ขอบให้แม่ เออ เก่งมากครับ ขอบแปลว่าแก้ว หาคำว่า orange โอเค บักชุม หาคำว่า เออโซฟา โซฟา ขอบคุณครับ นี่โซฟา หาคำว่าไตกี้ ไตกี้ ไตกี้ no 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 ยูโรไม่ดูก่อนสิลูก เอามา หาคำว่าชาดงชา เก่งมาก นี่ หาคำว่าชูจอนจ่า ขอบคุณครับ หาคำว่าโฮบะ เก่งมากครับ ขอบคุณครับ อันนี้คำว่าอะไร เนี่ยที่โรโพโดเอามาให้แม่ครับ
보 도
อันนี้คำแปลว่าอะไร
거울.
ขออูเอามาให้แม่ครับ ขออูโอเค เก่งมาก ขอบคุณครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อย